เก็บแต่ขัน เจ้าภาพขอให้เป็นค่ะ หมดแล้วเหรอ ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ หมดเหรอ พี่แอร์ขอบคุณค่ะ ไม่เครียดพี่นิวไม่เครียด พูดได้ ฉันมี ไม่เครียดไม่เครียด ขอบคุณพี่อัชราด้วยนะคะ แม่ได้ตั้งไม่แน่ใจนะ เปล่าปะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มันยังคิดอะไรไม่ออกหรอเดี๋ยวออกไปเล่นล่ะ มันจะออกมาเอง ได้เลยค่ะพี่นิวไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ เที่ยวให้สนุกนะเที่ยวเผื่อด้วย เอาไปเซี่ยงไฮ้เอาเซี่ยงไฮ้มาฝากได้ปะ ไปเซี่ยงไฮ้เอาเซี่ยงไฮ้มาฝากหน่อย ยี่สิบพวงเออขอบคุณค่ะพี่กระป๋อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่กระป๋องนะคะ สองร้อยแปดสิบพวงแล้วมายี่สิบพวงสุดท้ายปิดจ็อบ เดี๋ยวจะแต่งหน้าแล้ว ขอบคุณนะคะถ้าไม่ได้ตั้งใจ อ๋อโอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเวลาจะตั้งนะ แรงมาก จะมีใครหล่อเท่าพี่นิวอ่ะ อะ จะมีใครหล่อเท่าพี่นิวอ่ะ เที่ยวสนุกนะคะ ไว้เจอกัน ขอบคุณค่ะแม่ดวงพร ไปรอในไลน์ โอเค เซี่ยงไฮ้เวลาเท่าบ้านเราไหมวันนี้บีเอ็มรถเบนซ์ไม่ได้มาเลยค่ะ ตอนแรกเขาจะมาบีเอ็มมาพอพี่เขาบอกพอพี่เบนซ์บอกไม่มาเขาก็บอก หนูไม่ไปแล้วครับแม่อย่างเงี้ยบีเอ็ม ชอบมันเป็นเป็นอย่างเงี้ยตลอด เลยปิดจ็อบยี่สิบพวงสุดท้าย และคิดพ่อแม่ เธออย่าคาดหวังสิโอ้ยเนี่ยเก่งเพราะพวกเธอนั่นแหละ ลูกสาว วันนี้พาลูกสาวไป ถ่ายรูปเขาก็แบบยิ้มร่าเริงอะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะน้องส้มส้ม ส่งมาใน inbox ก็ได้ค่ะเป็นน้องหรือเป็นพี่นะหนูจะเรียกถูกไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะสองร้อยแปดสิบห้าพวงแล้วอีกสิบห้าพวงปิด job
อาจารย์เคยเตือนเจ้า
แบงค์ให้เจนเก่าก่อนไหม จะได้ไม่ต้องรีบมากเอาไหม
เป็นสิ่งร่วมน้ำสาบาน
เอาไหม เก่าก่อนได้ฉากหนึ่ง
เทพราสัน
จะได้ไม่ต้องรีบมากเอาไหมเจนเก่าก่อนบอกลุงเหนียวบอกเหนียว
ที่ติดข้าสัตว์
ได้ไม่ต้องรีบมากไงบอกลุงเหนียว
ว้ามีจะลงโทษ
บอกว่าไปกระท่อมก่อนต่อจากเนี้ย
และสิง อาจารย์เตือนของเขาดี
เป็นพี่ค่ะแมวขอบคุณนะคะพี่ส้มขอบคุณค่ะ
ดื่มน้ำล้างเท้าเทพรังสรรค์ เจ้ามีชีวิตอยู่ ถ้าเจ้ามี ชีวิตของเจ้า ก็จะหาไม่ อาจารย์ช่วยเจ้าได้แค่นี้โชคดีนะลูก
หนูเล็ก ขอบคุณนะคะ เย้หนูเล็กปิดให้แล้วขอบคุณน้องสาวนะคะ กลับบ้านแล้วใช่ไหม ไม่งองแงค่ะแม่เขาจะงองแงแค่ตอนหิว แล้วก็แบบ ถ้าเขาแต่งอาบน้ำแต่งตัวแล้วเนี่ยเขาจะต้องออกจากบ้านคือถ้าถ้าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องแบบออกจากห้อง ออกจากห้องนอนต้องพาเขาเดินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครพาอุ้มออกไปเดินหน้าบ้านอะไรเงี้ยชอบ ชอบออกจากบ้าน แต่งตัวสวยแล้วต้องออกจากบ้าน ขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณหนูเล็กด้วยนะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวให้กำลังใจน้ำเพชรในไลฟ์ด้วยนะเราดูพี่ที่หน้าจอ โอเค ออกตอนไหน ออกวันนี้อาจจะออกดึกดึกหน่อย แต่น่าจะไม่ดึกมากเพราะวันนี้เล่นไว โอเคนะคะโตขึ้นต้องแต่งตัวเก่ง ใช่ ขอบคุณกำลังใจทุกคนเลยนะคะ อย่าไปอยุธยาเลย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณ ที่มา support นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำเพชรนะ แล้วก็เดี๋ยวไปเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนในไลฟ์นะ
พอเรามีร่างไม่ได้ ขึ้นมา
ตอนนี้น้องเบลลี่หกเดือนค่ะหกเดือนแล้วหกเดือนเต็มแล้ว ขอบคุณค่ะพี่ส้มขอบคุณนะคะขอบคุณออยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเพชรลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวจะเตรียมตัว เดี๋ยวขอกินเติมพลังก่อนแล้วก็ จะแต่งตัวแล้วนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าคาดหวังเยอะนะทุกคน บ๊ายบาย